สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกเด้อสวัสดีไปยัง FC พ่อใหญ่สาย วันนี้พ่อใหญ่สายก็อยู่บ้านครับพี่น้องอยู่บ้าน วันนี้ทั้ง ผู้ว่าเพิ่นจะมา มอบบ้านกาชาดโครงการบ้านกาชาดสานฝันปันสุขพี่น้องขนาดเล็ก ของลูกบ้านบ้านพ่อใหญ่สายเด้อครับเด้ออันนี้เป็นโครงการ เหล่ากาชาดหนองคายครับ มอบณบ้านดอนขนุนครับหมู่ที่5ด่านศรีสุขโพตากหนองคายครับเพิ่นก็มีของมามอบให้เจ้าของบ้าน เจ้าบ้านเพิ่นครับ
โอ้ได้จักรยานพร้อมคุณตัวนี้บ่เป็นธรรมดา
ทางผู้ว่าครับ มาครับพี่น้อง มอบบ้านมอบ สระขนาดเล็กเลี้ยงหอยเชอรี่เลี้ยงกบพร้อมและพี่น้องทรงนะครับของบ้าน
เอาจิ้มอย่างลงไปแล้วบัดเนี้ย
อันนี้ทีมงานผู้ใหญ่บ้านกำนัน มาร่วม เป็นสักขีพยานมอบเป็นร่วม มอบ
เอาแล้วเวลามันไกลมึงจังไง เพราะว่าเห็นเขาเลี้ยงเนี่ยทอนมัน
นี่ภายใน บริเวณบ้านครับเป็นมอบเฮ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ บริเวณบ้านครับพี่น้องมอบให้ ลูกบ้านพ่อใหญ่สายนี่แหละครับถือว่าโชคดีอยู่ สร้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเป็นโครงการกาชาดสานฝันครับพี่น้อง สนับสนุนโดย เอกธนัท กินรอด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต3หนองคายครับ สวัสดีครับครับ ครับ
ครับท่าน รัตนาวันวิริยานภาพรนะครับท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายนะครับ ท่านกิติคุณบุญคุณนะครับท่านปลัดจังหวัดนะครับท่านเลขาธิการเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับพร้อมคณะ
พอดี
แม่ๆทุกท่านนะขออนุญาตเรียกแม่นะครับผมหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่มาร่วมต้อนรับท่าน
ไปพูด
ในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับ นายทักษิณสุวรรณศรีนะครับปลัดอาวุโสอำเภอโพธิ์ตากครับผมครับ ท่านที่สองครับท่านอชิรพัฒน์สิงห์กายขาวครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขครับเจ้าของพื้นที่ครับผมครับ ท่านต่อมาครับท่านไพบูลย์ชาวดอนครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขครับ ท่านต่อมานะครับท่านสุบินสิงห์นากองนะครับการเกษตรอำเภอโพตากครับผมครับอยู่ข้างในครับตัวเล็กนิดหนึ่งครับท่านร้อยโทสมหมายหงสาวงศ์นะครับท่านสัตรีอำเภอครับผมครับ ท่านต่อมาครับท่านพันตำรวจโทอุทัยอ่อนยิ้มนะครับสวปสพโพตากครับแทนท่านผู้กำกับครับผม ท่านณัฐภพจำปาครับท่านพัฒนาการอำเภอโพตากครับ ท่านพนมเพ็งวิชัยนะครับสาธารณสุขอำเภอโพตากครับ ท่านสุพจน์หอศรีนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพตากครับ ข้ามเขตมาครับวันนี้มีของมามอบให้ด้วยครับผมแล้วก็ ท่านเป็นจวันนะครับนิจจำนงครับกำนันตำบลด่านศรีสุขครับกำนันตำบลพื้นที่เราครับผม ท่านคิดแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับผมผู้ใหญ่บ้านของทุกหมู่บ้านไม่ขออนุญาตแนะนำนะครับแล้วก็หมอโบครับผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพตากครับผม ครับก็ขออนุญาตเลยนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะ ท่าน รองนายกเหล่ากาชาดนะครับแล้วก็ท่านปลัดจังหวัดนะครับที่มาได้ร่วมมอบบ้านตามโครงการก่อสร้างบ้านกาชาดสานสรร ปันสุขขนาดเล็กประจำปี 2565 ในวันนี้นะครับซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้นะครับให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงแข็งแรงปลอดภัยเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยของผู้ยากไร้นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของนายคำจันทร์พรหมสมบัติหมู่ที่ 5 บ้านด่านศรีสุขตำบลด่านศรีสุขนะครับบ้านดอนขนุนแล้วก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณก็คือ 60,000 บาทนะครับในส่วนตรงนี้ตลอดจนเราก็ได้รับการ 60,000 บาททำไมถึงได้หลังใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะว่า มีโครงอยู่แล้วนะครับซึ่งมีเป็นโครงมีแค่หลังคากับโครงที่สร้างโดยองค์กรชุมชน ของจังหวัดนะครับที่อยู่โพนทองนะครับเราก็ได้หลังใหญ่นะครับแล้วก็มี ส่วนราชการต่างๆร่วมกันก่อสร้างดังนี้นะครับ จากกองทุนพัฒนาอำเภอโพตากของเราก็จะใช้งบนะครับในค่าอาหารค่าน้ำดื่ม ค่าก่อสร้างต่างๆก็ 7,000 บาทนะครับ แล้วก็สนับสนุนน้ำดื่มจำนวน 70 แพ็คนะครับคิดเป็นเงิน 2,450 บาท แล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขนะครับวันนี้ก็ ท่านได้สนับสนุนในการก่อสร้างอีก 16,000 บาทนะครับเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ท่านสส เอกธนัทอินรอดนะครับสสเขต 3ของเราเนี่ยนะครับก็สนับสนุนกระชัง งานนะครับก็เลย ร่วมกันสร้างบ้านเป็นกำลังกันในการผนึกกำลังสร้างบ้านนะครับใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งสิ้น 13 วันนะครับที่ มาก่อสร้างในวันนี้นะครับ ก็มีอีกนะครับ ก็มีท่านนายกอบต สุพจน์ห่อศรีนะครับ วันนี้ได้นำผ้าห่มกับถุงยังชีพมานะครับ ที่จะมามอบให้ด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มสตรีอำเภอโพธิ์ตากนะครับนำพัดลมมาให้อีกหนึ่งเครื่องที่จะมามอบให้ในวันนี้นะครับ ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่าน รองนายกเหล่ากาชาดนะครับ พร้อมคณะแล้วก็ท่านปลัดจังหวัดนะครับ ได้ประกอบพิธีมอบบ้านเลยนะครับผมครับขอเรียนเชิญครับผมครับ
มาทีมงานมา ลุกน้ำกัน
ขอถ่ายภาพนี้ครับแล้วก็จะเชิญส่วนราชการนะครับ
เดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองโอเคครับ
ขอเชิญหัวหน้าส่วนราชการครับท่านนายกครับแถวๆนี้นะครับเชิญเลยครับมาโบมา
มาถ่ายรูป